อีกแล้วครับพี่น้อง มาครับผม มื้อนี้ได้เมนูเด็ดครับ ลาบนกครับ
ลาบนก
นี่ครับ อยู่กันสามหัวครับมื้อนี้ ได้ลาบนกครับ
แม่นแล้ว
มีหน้าที่ซอย
มีหั่น หั่นอย่างเดียว
หั่นอย่างเดียวเนาะ
อาชีพเก่าไง
อาชีพเก่า อาชีพหั่น เอาเฮ็ดคือๆ ดู เฮ็ดไหนเฮ็ดคือๆ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย คือโพด <laughs> นี่ครับ ลาบนก เบิ่งเอาโลดพี่น้อง นกหยัง ให้เห็นแต่ขา เอา รอขั้นตอนการปรุงนะครับ ครับ พริกผงเอาเผ็ดแน่ละ มันก็บ่อันขาว ขั้นตอนการปรุงนะครับ ช่วยๆ กันนะครับ จากอุบลนะครับ อุบลนาเยียกับอุบลเขื่องในนะครับ เอา สูตรอุบลเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าหั่นละ สองพ่อครัว มาจากอุบล
ลาบนกหวงห้าม
<laughs> นี่ครับ มือหั่นกับมือปรุง อ้าว แบ่งหน้าที่กันไป ส่วนผมก็ถ่ากินคือเก่าหั่นละ โอเคครับ คนบัดนี้ คน คน คลุกคลีให้เข้ากันนะครับ เบิ่งนะพี่น้อง ลาบนก
โอ้ย มันบ่แห้งโพด
เออ เติมน้ำไป
จักหน่อย จักหน่อย เติมไปน้ำ
ให้น้ำมียั่วๆ นะ
นี่ครับ แซ่บครับ
แห้ง
ใส่ไปเบิดขาเลย ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า มันก็สิแล่นเร็ว ว่าซั่นว่า
แม่น
ยามเมียฮ้ายก็สิแล่นหนีเร็ว ว่าซั่น อาจารย์ว่า
แม่น
ก็เลยแบบว่าใส่ขาไปนำโลด ว่าซั่น นี่เห็นบ่ ครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมลงไปนะครับ เอาละ เอาแซ่บๆ เด้อ คันบ่แซ่บก็โทษคนเฮ็ด คันแซ่บก็โทษคนกิน แซ่บบ่แซ่บอยู่นำคนกินเด้อ บ่แม่นคนเฮ็ดเด้ <laughs> เอาละพี่น้อง เรียบร้อยครับ